สวัสดีครับ วันนี้ก็มารีวิวชิงช้าไม้สักนะครับผม ถ้าใดสนใจก็โทรสอบถามได้นะครับ 081 875 6320 นี่ครับ ความกว้าง ความยาวนะครับ ความยาวอยู่ที่1.50 เมตรครับผม ตัวนี้ ความลึกอยู่ที่ 60 เซนครับผม คานบนนะครับ ถอดแยกประกอบได้ ถ้าใดสนใจก็โทรสอบถามได้นะครับ สินค้ามาดูสินค้าตัวจริงได้ที่ อำเภอสูงเม่น จังหวัดแพร่นะครับ นี่ครับดูไม้สัก ตัวนี้1.50 เมตรครับ ส่วนราคาอยู่ที่ 6,500 บาทนะครับผม แต่ยังไม่รวมค่าขนส่งนะครับ เดี๋ยวค่าขนส่งก็แล้วแต่ระยะทางแล้วแต่ลูกค้าอยู่ที่ไหนนะครับผม โทรสอบถามได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ